คลิปนี้ผมจะพูดถึง Option ต่อจาก สอง คลิปที่แล้ว โดย call option นะครับก็คือสิทธิ์ในการซื้อ สมมุติว่าผมเนี่ยเขียนสิทธิ์เนี่ยบอกว่าคุณสามารถเอาสิทธิ์เนี่ยมาซื้อหุ้นกับผมได้ในราคา ร้อย บาท ทีเนี้ยผมขายสิทธิ์เนี่ยให้กับคุณในราคา ห้า บาท ถ้าหุ้นเนี่ยราคา ร้อย บาท คุณก็จะเสีย ห้า บาทให้กับผมฟรีๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจ่ายผมมา ห้า บาทเพื่อซื้อหุ้น ร้อย บาท เป็นคุณคุณก็จะใช้สิทธิ์นี้ไหมก็ไม่ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าหุ้นตัวเนี้ยขึ้นเป็น ร้อยห้า บาท คุณเอาสิทธิ์เนี้ยมาใช้กับผม คุณก็จะไม่ได้กำไร แต่คุณก็จะไม่ได้ขาดทุน แต่ถ้าคุณอยากได้กำไรอ่ะหุ้นตัวเนี้ยต้องราคามากกว่า ร้อยห้า บาท คุณถึงจะเริ่มได้กำไรจากหุ้นตัวนี้นะ ต่อมาเราจะพูดถึง put option put option เนี่ยก็คือสิทธิ์ในการขาย สมมุติว่าผมเนี่ยขายสิทธิ์ในการขายให้กับคุณในราคา ห้า บาท แต่คุณสามารถเอาสิทธิ์เนี้ยมาขายหุ้นกับผมได้ในราคา ร้อย บาท แล้วถ้าหุ้นตัวเนี้ยมันราคา ร้อย บาทในวันหมดอายุพอดีอะแล้วคุณเอามาขายกับผมอ่ะคุณก็จะขาดทุน ห้า บาทอยู่ดี เพราะว่าค่าสัญญาที่ผมขายให้คุณอ่ะมันคือ ห้า บาท แต่ถ้าหุ้นตัวเนี้ยมันราคาลดลงมาเหลือ เก้าสิบห้า บาท คุณก็จะไม่ได้กำไร แต่คุณก็จะไม่ได้ขาดทุน แต่ถ้าหุ้นตัวเนี้ยมันราคาต่ำกว่า เก้าสิบห้า บาทเมื่อไหร่ ตอนนั้นเนี่ยคุณก็สามารถทำกำไรจาก put option ได้แล้วนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย